นะ ลองเชื่อดูยังดูนะ
นะ ไม่ได้อัด Parallax นานวันนี้จัดหน่อย แต่เสียงเด็กในร้านดังเกิน
โอ้ยขึ้นไปข้างบนกันหมดเลยเหรอ
เออตายเลยโอ้
มันน่าจะเอาแบบ
เนี่ยสูตรทูนี่กูเดี๋ยว
ไม่เอาเสียงรอบข้างอะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อได้แบบนั้นก็ดี แต่แบบนั้นก็ได้นะแต่อัดที่บ้าน
ไม่มีใครสนใจ
คอมที่บ้านไม่กระโหลกกะลา
Bless the land. With soul's blessing.
นี้เรากดมา5คนนะครับผม
Bow to me, and soul approves.
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่าแมปนี้ ไม่มีความเป็นทีมเวิร์กเลย
Is weak, but the spirit is strong.
ช่วยยิงตัวข้างล่างเลย
All the dead saints.
โอ้ยลืมไป
I am the high
ศัตรูหายไป
ไม่ได้คิดเลย
They will all be martyrs.
เล่ว่าไงเพื่อน ไอ้
Left for the church.
อะไรวะ เฮ้ยมัน
ได้คลิปตัวเดียว
เล่นเนาะ
I will bless the land.
เวล 3เหมือนรู้เลย ยิงจังไอสัตว์ ยิงจังวะ
ใจเย็นไอ้สอง
Bless the land. With soul's blessing.
เดี๋ยวเราไปยิงฟรีป่ะ
ยิงจังเลยยิงจังเลย
Burn them!
ยิงตอนไหนมันสเต็ก
ไว้ช่วยยิงข้างบนสามตัวเลย
I bless the land.
มาหน่อยดิ เออนั่นแหละ
All the dead saints approve.
อะไรล่ะคุยอะไรล่ะ คุยอะไรล่ะ
Says it shall be.
คุยอะไรล่ะไอสัตว์
If you are sure.
หยาบคาย18บวกก็คลิปนี้
นะกูดุนะอย่านะอย่านะดุนะ อย่านะดุนะ
All the dead saints.
เปิดมาละ เสียงนี่ limited มากอะ
อะไรอะไรพวกมึงอะไรพวกมึงอะไร
Bless the land.
จึ๊กอะไรนี่
เอาเนี่ย
อะไร อะไร ห้าวเหรอ
ห้าวเหรอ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 มึงกับตายมึง
Says it shall be.
คลิปนี้18บวกจริง
They will all be martyrs.
หิวหิวหิว
คน18คนอ่ะถึงจะดูได้
ถุย ตามมานะครับผม ต้อง
เอา
18 คนนะครับ ถึงดูคลิปนี้ได้
อ้าว
ไม่ถึง 18 นี้อดนะครับ เตรียมนัดเพื่อนมาเลย
เจ็บ
เก็บเก็บเก็บ
มันไม่กล้าต่อแล้วนี่
เก็บตัวสิมึง กล้าต่อยกูเปล่า
เติมเล่นไม่ค่อยเป็นเลยแหละมันนายนี่มาไงมันสุ่มมา
ใช่
แต่มัน 1,700 1,700สามตัว1,800
เจ็ดนะมึง
1,800สองตัว
ถามว่ากลัวไหม
เย็ด1,800แล้วเนี่ยโอ้สุด
กี้กับหลอด1,800นะเว้ย
ไปรับเด้งหนึ่งมาตัวเอง
ไม่ด่าจากบนหลังรถเหลือง
เอ็ม
เอ้ย
ศัตรูหายไป
ไปกลางหรือเปล่าตัดดูนะไม่แน่ใจ
ๆรุนอยู่พี่
วินวอล์กหรือเปล่า
นี่ไง บอก
แล้วด็อกเตอร์หายไปไหนเข้าป่าแล้วมั้ง
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ปากเป็นจ้าหวานจ้าเขาแล้วด็อกเตอร์
เดี๋ยวกูรออ้อมหลังมันอยู่ไอ้
Bless the land.
โอ้จิ๊บจิ๊บมาไหนดิ
โอ้โห
ไม่ได้อัพบอกไม่ได้อัพ
Bless the land.
โอ้ถ้าตันแม่งน่ากลัวสัตว์
ไปหาด็อกดีกว่า ทำเนียนเดิน
ตันเลยเอ็ม
กดรุนให้มังกี้เห็นเดินไปข้างล่าง
อะไรล่ะ อะไรล่ะ
ความจริงเนี่ยเรามานี่เรามานี่
อ้าวตาย
Is the only sister I love,
อยู่นาน
bring salvation to her.
เรามานี่เรามาหาด็อก
ไม่ถ้าพี่ตีมันทุกครั้งอยู่แล้วถ้ามันยึดไปได้พี่ก็ไปยึด
เอ็มมากลางดิเอ็ม
เอ้า ด็อกเตอร์อยู่นี่
ศัตรูหายไป
ใช่
แต่วิ่งกลางแต่วิ่งกลาง
บ้านพี่ห่างจากตัวนั้นประมาณ 500 เมตร
ไหนวะ
Says it shall be.
แต่ส่วนมาก
มันมีคนไปตีกัน
ก็เจ้าของบ้านมันนั่นแหละ ลูกเจ้าของบ้านมันนั่นแหละ
เวรกรรมจะฆ่ามันยังไง
เสียเปรียบมันตรงที่มันเป็นเจ้าของบ้านไง
มันอยู่ตรงนั้น
ใช่มันอยู่ตรงนั้นตลอดไง
10 วินะ
แต่มันตีไม่แตกหรอกโอ้โหมันดูดมานะ
ตีมีแต่ตัวอยู่สองคน จะตีทุกตัว
มันตีแตกอยู่ใช้เวลาหลายชั่วโมง ถามว่ามียาไหมถามว่ามียาไหม
เราเติมคิวไม่ได้คิว
งงเลยครับผม
กูชอบหนีกูอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อัดวิดีโอด้วยไงมันเลย
To me and soul
เออถึง
โคตรกลัวกูอะโคตรกลัวกูอะดูดมานานกูจนเกลี้ยงอะ
ไม่กลัวไม่สัตว์ดูไม่ได้
เอารีเจนเปล่า
Says it shall be.
กลัวกลัวกูเลย
มากลางกูได้คิวสองแล้วมึงเอ็ม
มันกดกูอะสิมันยิงไกล
ต้องเรียกโอ้กลับไป
นี่ยิงกูตายก็ยิงได้ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ยิงคารามิตี้กดอันเตียโอ้โหภาพนี้แบบ อิ่มเอิบอะ
Codex says it shall
มานากูนี่หมดเลยมันดูดกูไปอะ
ไอ้เหี้ยจะไปยิงตายเลย
If you are sure.
ไม่ตาย
I shall collect
ปล่อยมันอันนี้มาก่อนคีบมัน
ข้างบนมีหวาดปะจัดแม่งไปดีกว่า
เอ๊ะโอ้โหเอาเลือดมาไอ้มานายเติม
Bless the land.
ขอทั้งคนขอทั้งคีบไปแล้วกัน
ถ้ามึงมีไอ้นี่อันติเข้าไปเลยก็ได้ตอนนี้
เอ็มไปเอ็มไป
เนี่ย ผมเปลี่ยนเสียงนะไม่เอาตบเกมแตกแล้ว เสียงนินจา อุ้ยจุ้งจุ้งจุ้ง
เฮ้ยมันจะมันตีกูว่าหู ห้าวจังวะห้าวจังวะ
ดูข้างบน
ลดแล้วเห็น
เราไม่เจ็บเราไม่เจ็บ
โอ้น่าจะซื้อวาร์ปไว้
ว่ามันจะยิงหัวกูเนี่ยแหละ
อันนี้มันลุกหมอบได้นะ
ด็อกเตอร์เรามาเจอกันอีกรอบได้ไหม คิดถึง
All the dead
ไหนอะ
ไม่มึงรอแชทติดเข้าไปเลย เนี่ยจังหวะเนี่ย ยิงหัว ตายแล้ว
โอ้ยวืดว่ะ โทษโทษ
Bow to me and soul
บอกแล้วว่าพี่หล่อ มุ่งหน้าพุ่งชน
All the dead saints.
ห้าวหลอด
ดีนะรอบนี้ซื้อขวดได้รูนทุกอันเลย
Calamity is the only sister
อย่างคุ้มอ่ะ
And I will
ด็อกเตอร์ยังไม่หกเลยหาฉันหน่อย
โอ้ยเหี้ยกดผิด
เฮ้ยหกแล้วว่ะ เคมันต้องตายอะไรอย่างเงี้ย
The Codex says it shall
กดรูนแป๊บ
หวานหวาน
Collect for the church.
มาดิมา
ฆ่าด็อกเตอร์ดีกว่า
The Codex says it shall be.
บวกเลยบวกเลยไปแล้ว
So blessed.
ได้อยู่มั่งหลอดอ่ะ
All the dead saints.
มานาหมดนะ
Claim this victory for Sol!
มีซ้ำด้วย
ไอ้ด็อกเตอร์ไอสัตว์มึงควยอะไรล่ะ สวย หมดแล้วตรงนี้
ล้อเล่นล้อเล่นถอยดีกว่าอ้าวเดินสเป็นเพื่อนกันเลยเฮ้ยมังกี้
หมดก๊อกแล้วเนี่ย
Wherever I go.
แช่ออนเซ็นใช่ไหม
All the dead saints
อะไรวะ1,800เลยไก่จังวะ
น่ะ
If you are
ฮะกี้นี่ดิ โอ้ยโอ้ยวิทเล เลไม่เอา กูล้อเล่นเพื่อน
And I will bring salvation to it shall be. Even if it kills
เอาตัวปลอมไปยืนค้ำหนีหมดเลย
all the dead saints.
ไปล่างวะ โหไปล่างเยอะจังเฮ้ยป้องกันป้องกัน
Bow to me.
ป้อมกลางดีกว่า
Help me help me help me
นอนบ้านเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะกินให้หมด อร่อย
เฮ้ย หลอด ที่ ใจหมด
Soul blessing.
ป่วยอะไรๆสัตว์มานี่ดิ
We are all blessed.
เอออยู่บ้านไป
Has not yet given
กำลังไปกำลังไป
The Codex says
นิก แย่แล้ว แย่แล้ว
หูย เจ็บจี๊ด ของมาส่งไม่ทันเลือดไม่พอ โถ่เอ้ย
ทำไมมันไม่ร่อนวะฮะมึงไม่ร่อนวะ
อู้ตายหมด
ตาย ไม่โดนด้วย
กูอะโดนตีรอดมา
กูเกือบตาย
มันจะใส่มึงนะแต่กูไปบัง
เดี๋ยวได้พีเคก่อนเดี๋ยวบันเทิงเลยสัส
มันต้องแก้แค้นแล้วจังหวะนี้เอา
ตายหมดแล้ว ไปแล้วอุ้ยมิสเลนิน
ไปไหนสัตว์เมื่อกี้ทำใครเฮียฮะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ยิ้มทำใคร ยืนดูดมะนาวเป็นบอยแบนด์เลยสัตว์
ยิ้มยิ้ม มิสเลก็ยิ้ม
มึงด้วยมึงจะไปไหนไม่แช่เซนหน่อย ไปเยอะว่ะ <laughs> นี่ก็ได้นี่ก็ได้
เพื่อนกำลังไปช่วย
เยอะไปไหมโอ้เอ้ยสวยป่ะ ตายหมดนี่
ส้มอีกแล้ว
น้ำไม่พอ
รอตัน
น้ำไม่พอมาอดมานาแช่ออนเซ็นเลย
ตายสิครับรออะไร
เมื่อกี้ถ้ามานาพอเห็นไหมจอดเมื่อกี้วุบ
ว่าเลย เมื่อกี้เรื่องเมื่อกี้เต็มเกือบเต็มอ่ะหมดหลอดแล้วเมื่อกี้
หมดเลย
อ้าวอ้าว
เสียดายเอ้าแล้วอยู่ๆก็ไปตายอ่ะ
เรียบร้อย เฮ้ยมิสเลต่อ
จัดไป โอ้ยโดนด็อกเตอร์ฆ่านี่ไก่เลยกาเลยเนี่ยโอ้ตรง
โดน2-1ไม่เห็นเหรอ
มันวิสเลใช่ไหม อ่ะด้านล่างเลย
ไม่ไหววะ
เอ๊ะทำไมเราเดินมาฝั่งนี้
The blessings of soul.
มิสเลนี่ไก่กาปลากระป๋องอะ เอาไอ้หลอดนี่ก็อะไรล่ะหลอดอะไรล่ะ
โอ้อย่างบางอย่างบางอย่างบาง
หลอดนี่อะไรล่ะ
อ่ะแช่ออนเซ็นแช่ออนเซ็น
จุดจบสายแข็งอะ
มันคงต้องปล่อย แบบนี้เราก็คงต้องปล่อย ตันตัน
The Codex says it shall be.
เงียบ ห้ามหนาห้ามหนา แมงมัด
เอาฆ่ามันเลย
แมงมัดน่าจะแอบ
If you are
เฮ้ยหมูหยองว่ะหมู หยองหมูหยอง
อ๋อก็
อ่ะสรุปเราไม่ได้คิวสักตัวครับผม
เตอร์เล่นไม่เป็นสุ่มมา
ไอ้คราอิสตร
ดูก็รู้ ดูแบบ มันนามีอ่ะแต่ไม่ร่อนหนีอ่ะ
ผมว่าเล่นง่ายกว่านะ
ด็อกเตอร์ผมก็เล่นไม่เป็นนะไม่ใช่เล่นไม่เป็นแบบสเต็ปไม่ได้อะ
อ๋อ
ว่าไม่เคยเล่นไงไม่ค่อยแบบว่าเล่นบ่อยอะ
มันต้องมีสเต็ปไม่งั้นจะเป็นหมูหยองใช่ไหม
หมูหยองเหมือนแบบนี้เลย ดูไว้
And I will bring salvation to her, even
ทำเป็นเล่นด็อกเตอร์มีเกียรตินะ
ทำเป็นเล่น
เล่นสองตาบวกสองเลยผม
นี่พัน นี่1,700จริงๆเหรอ
เลยอะ
คนนั้นก็1,900บวกสอง
เมื่อไหร่จะขึ้นนะ เขาเล่นมา100 ตา
ผมก็1,800บวกสาม
If you are sure.
หมูหยองหรือเปล่าหมูหยองหรือเปล่า
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะสอง
หมูหยองหรือเปล่าฮะหมูหยองหรือเปล่า
มาทำไมล่ะ ใบ
ไม่มันลาพี่เมฆ
ก็หลุดใบแมงมัดไปไงแต่มันตายก่อนไม่งั้นก็ไล่ใบด็อกเตอร์ต่อแล้ว
เฮ้ยด็อกเตอร์แม่งหน้าว่ะเลือดแม่ง
If you are sure. The Codex says it shall be.
ข้างล่างนี่เพลินเลย
ข้างล่างนี่บันเทิงเลย
If you are sure. The Codex says it shall be.
ไป ซ้อนเต็มหมด หมูหยองหมูหยอง
กูตาลาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม็กมัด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 
หมูหยองว่ะหมูหยองว่ะ
นี่ไงแม็กมัดไปไหนได้สอง
หมูหยองว่ะ หมูหยองว่ะตอนนี้ อุ้ยเฮียกูโดน ไปกันละไปเลยสัส ไม่โดนเลย
เนี่ย
โดนวิทยิงสองที
ไซเลนบัตเตลี
ไอ้ตัวนู้นก็มีนะทำไมไม่ยิงกับป้อมหานี่
แจกแต้ม มองอะไร กี่โมงแล้วเนี่ย
แมงมัดไล่แจกแต้ม
6 โมง
หมูหยอง
The Codex says it shall be.
หมูหยองของหวาน
If you are sure.
มะพร้าว
Bow to me and soul
หมูหยอง หมดตา
15ไม่เกิน15 นาทีเลยมั้งอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่างนี้คลิปนี้มันก็สั้นเลยครับผม อ่ะ ไปให้
เฮ้ยมังกี้เหรอ เออมีหวานด้วย
โอเคเด็กมันรู้เด็กมันหวานเป็น
เด็กมันหวานเว้ยเด็กมันหวาน
ไหนเอ่ย ทำไมเมื่อกี้เดินมาไม่เห็นรูนอ๋อรูนบน จัดไปสี่รอไร
หมูหยองอ่ะไม่มีคนมาตีบ้านเลย นี่วิธีบิงด้วยนะ
ฮะ
หมูหยองอ่ะ
ได้บิงเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยต้องขาวับแล้วมากอย่างนี้
ตายละบายบาย เมื่อกี้ก็น่าจะเกือบตาย ตายเลยแหละ
ตายเลยไม่เกือบ
ตายเลยแหละ
สวยสวย
หมูหยองอ่ะ ตรงนี้เชลเซน
จังหวะนี้แช่เซนโอ้ยโดนว่ะ
รอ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 
นี่ไง
รอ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 
เอาตัวปลอมก่อน
3 2 1
ไปสิครับผม นี่แช่เซนไป ฉุนไหมล่ะ หมูหยอง <laughs> กินนิ่มเกินไว้ตานี้ ไม่เป็นไร
ตายแล้วก็นี้
มา ตาที่แล้วกันนิ่มตานี้กันนิ่ม เพลินเลย Parallax ครับตรงนี้ เดี๋ยวว่าจะทำคลิปสเกลอยู่
คิดอะไรไม่ออก Parallax Parallax
คิดอะไรไม่ออกออกโคเด็ก
หมูหยองหมูหยอง
ไม่รู้จะเล่นอะไรเล่น Parallax
หัวร้อนเหรอ
แอร์ไม่เย็นแอร์ไม่เย็น รูนเอ๊ได้รูนแล้วเว้ย double damage
แดกหมูแดกหมูเว้ยวันนี้
Soul's blessing. If you are sure.
มีไก่ไหม
The Codex says it shall be.
ไก่ ไหนอะ ไหนใครจะเป็นคนแช่ออนเซ็น
Only sister
ไก่แม่มึงอะ
แม็กมันนี่ผมว่าแม็กมันนี่เริ่มหัวร้อน
18บวก18บวกคลิปนี้บอกไว้เลย ตามกว่า18ดูไม่ได้ครับผมต้อง18บวก18คนอ่ะอย่างน้อยก็ต้องขนมาทั้งหมู่บ้านอ่ะไม่ก็ทั้งห้องอ่ะ ขนมาทั้งห้องเลย
And I will bring salvation to her, even if it kills her.
เหี้ย ใครละรวย
ตอนนี้ไม่ออกเสก
เจอหัวร้อนมาเจอหัวร้อนมา
หมูหยองหมูหยองหมูหยอง เอาเหนือมั้ย
ล้างแต่วันจันทร์แล้วพี่ จันทร์ที่ผ่านมาไง
อยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ได้เหรอ ตีคลิปดีกว่า
กูมาตี
เราเป็น128เอง
อีเคนโดโตโช โอ้ยน่าจะได้หนูตั้งนานทำเป็นเล่นไป นะ คลิปนี้ไป ก็ยังอีกอะ
งอยไง
หมูหยองอะ
ทีนี้วิสเลก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
หมูหยอง ยังไม่จบกับหมูหยอง
อ้าว
อ๋อ อุ้ยหมูหยองมา
ทำไมไม่บวกก่อนล่ะครับคิดจะคอนมึงก็คอนเนาะไม่คอนตั้งนานวะ งง
หมูหยอง คุ้มเลยว่ะ แปดมา คนจบเกมจบแต่คนยังไม่จบ เมื่อกี้รองเท้า BKB
เฮ้ยดอกแล้วเดี๋ยว ดี
เขียวเซน
แค่ออนเซ็นแค่ออนเซ็นไม่จบไม่จบเกมนี้ไม่จบบอกเลยนี่อีกตัวหัวร้อนเมื่อกี้
โอ้ยหงาย
นี่
ตายหมด
นี่ เย่อย่างมันบอกเลย ไม่มีทางสู้ นะแล้วก็จบไป บวกอะไรวะเอ๊ะบวก3บวกเยอะอยู่
เรา บวกหนึ่ง
<laughs> เรเจนเวน
ไก่ไว้หมูหยองละ
หยอง
ไปรอยหูล้างน้ำกัน
อ่ะแล้วก็จบไปนะครับคลิปนี้
จบไปแบบง่ายดาย
จบไปแบบไม่ได้18บวกคลิปนี้ บ๊ายบาย
มีแต่คน1,800 1,700 1,600เลย
เจอกันคลิปหน้าครับผม
หัวร้อนหัวร้อน หมูหยองหมูหยอง